สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม นะครับคลิปนี้ท่านผู้ชม ก็เดินทางมาถึงอ่า กำลังจะเข้าเมืองพลนะครับ ขาล่องนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ขา ขึ้นนะครับเมื่อมันขาขึ้นบ้านนะครับ ผมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงกรุงเทพอีกนะครับ ก็คือ อ่า boxing นะครับ boxing ก็คือลงเรียบร้อยนะครับ ก็ ไม่มีงานครับ อย่างที่เคยบอก อย่างที่บอกท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่เมื่อวานเกริ่นๆไว้นะครับ ไม่มีงานผมก็เลยเอ่อตีเป่านะครับ แลนตีเป้ามาเอาของนะครับ ดีก็จอดครับ ได้พันหนึ่งพันร้อยพันหนึ่งก็ ยังดีก็บ่ได้ นะครับ ดีก็จอดครับ จอดก็หมดตังค์ไว้เฉยครับ ช่วงนี้ผมกำลัง อ่าเร่ง แบบ ทำตังค์หน่อยว่างั้นเถอะนะครับ คือจอดไม่ได้ครับ คือ ช่วงนี้กำลังเร่งครับ กำลังเร่งแบบ ให้เงินมันเป็นก้อนนะ อยากได้เงินก้อนนะพี่น้อง มันมีแนวอยากได้อยู่นะนะครับ มีอะไรที่อยากได้อยู่นะครับ ก็เลย ต้อง เขี่ยวยกของจังหน่อยนะครับ สปีด สปีดตัวจังหน่อยครับท่านผู้ชม ถ้า ผมอ รออยู่บ้านก็คือ ปูนนะครับ วันอังคารนะครับ วันนี้วันเสาร์วันเสาร์กัน วันนี้วันเสาร์นะครับ วันอังคารถึงจะได้ไปไหม ผมก็เลยไม่รอ ผมก็เลยขอ แค่ตีเป่าสักเที่ยวนะครับ เพราะว่า อ่าหมู่พวกเขาเจ้าก็ตีเบิดไหมครับ แต่ว่าเขากลับบ้านมื้อนี้นะครับ ส่วนผมก็เพิ่งจะได้ตี นะครับ จะได้ตีลงมานะครับ ที่จริงอ่ามาตั้งนานแล้วเนี่ยนะครับ ผมมาจอด อ่าส่งไฟส่งส่งของนะครับ ก็คือไฟอ่า ผมสั่งหลอดไฟหน้ามาใหม่นะครับ เป็น หลอด อ่าสามสามสีป่ะ ที่มันเปลี่ยนสีได้นะหลอดไฟ ไอ้นั่นนะครับ แล้วทีนี้มันมันใช้ไม่ได้ครับ หลอดหลอดไฟหน้าใหญ่ มันมันใช้ไม่ได้ คือมัน มันเสียบเข้าไปแล้ว มันบ่ติดนะพี่น้องนะครับ มันกระพริบนะ ผมก็เลยส่งคืนไปเคลมใหม่นี่ครับใบเคลมในใบเคลมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ไปเที่ยวอย่างไปเที่ยวดี
เออใบใบส่งนะครับ ใบส่งเคอรี่นะครับ
ไปแฟก
ส่งส่งส่งกลับไป ส่งกลับไปให้กับเจ้า ให้กับเจ้าเปลี่ยนอันใหม่ให้เคมเคมใหม่นะครับ อีกร้านแกก็ให้เคมใหม่นะครับ แต่ปัญหาก็คือทีนี้ผมจะ ไม่มีไฟตาหน้านะครับตอนนี้ <laughs> หลอดเก้าก็ขาดเลยนะครับถอดแล้วก็ขาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ หลอดไฟอยู่ที่เอ่อมอจะบกนะครับวันนี้นะครับ ซื้อไม้แมนรถนะครับ ลงทุนเลยครับพันพันหนึ่ง นะครับ ลงลงทุนก่อน นะครับพันหนึ่ง พันหนึ่งก็จะเบิกเถ้าแก่ได้อยู่ประมาณห้าร้อยนะครับเพราะว่า หลอดไฟหน้ามันก็สองร้อยห้าสิบเนาะข้างหนึ่งนะครับของผมขาดคู่เลยครับท่านผู้ชม ขาดคู่เลย ขาดทั้งไฟต่ำไฟสูงไหมไหวแล้วเนาะ เอ็นไหลขนาดถอดออกก็ซื้อก็ได้
ครับก็ไปเฮ็ดอยู่ไส
ว่าจะไปพูดละเพราะว่ามือเลี้ยงเขาสิมาเขาบ่มี หลอดไฟหนาบ่มีเนาะคือ วันนี้ขี่ได้แต่รถอะรถบ่มีไฟอะ ตอนนี้ผมก็เลยถอดออกนะครับ เรียบร้อยดีนะครับติดรถอ่า
เกี่ยวมัน
ติดรถเทรลเลอร์ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแซงเลยแล้วกัน ไปได้อยู่ครับพี่น้อง น้องคิว ไม่โคใหญ่ลูก นู่นอ่ะเห็นไหม ช่วงนี้ก็ก่อนขึ้น สะพานลอยนะครับ ก่อนเอ้ยสะพานลอยก่อนขึ้นสะพานเมืองพ้นนะครับ ว่าลงหน้าลงหลังอะไรพี่น้องมันเบื่อนอนเนาะคืนนี้ว่านอนนอนอยู่ดิ แต่เมื่อคืนนี่แหละ เติมก๊าซเสร็จก็เติมก๊าซเสร็จตีหนึ่งตีสองเนาะ
แล้วตั้งใจนั่งมึงเด้แล้วถึงโทรศัพท์ไปเลย บอกว่าพุ่นไปมึงนั่นน่ะนั่นดิ แม่กูไหมแม่กูบอก
ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้รถเจาะตอนนี้
คิวคิวรถเจาะรถเจาะ
นี่นี่นี่รถเจาะ
อ่าเสียงรถเจาะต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 ะ
<laughs> เอาสวนกันกับเบอร์สิบเอ็ดแล้วครับพี่น้อง เบอร์สิบเอ็ดเพิ่งจะมาถึงนี่ครับ ของผมก็ลงไปนะครับ เบอร์สิบเอ็ดพี่ตู่น่าจะอ่า ไปรอขึ้น ขึ้นแป้งนะครับน่าจะไปรอขึ้นแป้งลงวันอังคาร หรือไม่พี่แกก็น่าจะตีเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่ามัน ยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เรา แต่ว่าขันขันมีงานล่องอยู่ต้องต้องต้องล่องนะครับ เพราะว่าโอ้ยงานล่องอยู่ที่ขอถ้าตีเป้านี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เท่าแก่ก็ไม่เหลืออะไรมากนะครับ อ่า เท่าแก่เพิ่นก็เอาบ่เว้าตรงๆแล้วเพิ่นให้ผมมา ธรรมดาเนี่ยเพิ่นต้องให้ผมเจ็ดพันนะครับ ปูนนี่ผมตีตีไว้ประมาณค่าบรรทุกน่าจะอยู่ประมาณเก้าพัน เก้าพันเพิ่นให้ผมมาหกพันห้าเพิ่นเหลือบาทพี่น้องสองพันห้ามา สองพันห้าครับ รถคันบักใหญ่บักตีแล่นงานเหลือเที่ยวละสองพันห้าพวกเจ้าว่ามันคุ้มค่ายางบ่มันไม่คุ้มหรอกครับ มันไม่คุ้มแต่เท่าแก่ผมให้วิ่งนะครับ คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มองเห็นลูกน้องเนี่ยมองถึงลูกน้องว่าอ่าถ้าจอดเขาก็สิบ่มีเงินมีงานมีหยัง ก็แล่นไปก็ได้หน่อยก็ เอาตื้มกันไปอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นบางเจ้านี่เขาไม่ให้ตีเลยนะครับ แบบมันบ่คุ้มค่ากับเจ้าเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ตีนะ มันมันมันไม่คุ้มค่านะครับ นู่นไงลูกแมคโครนู่นน่ะโอ้โห โอ้โหมันงัดดินตุ้มตามตุ้มตามเลยลูก เอาละปูน นี่ครับมาถึงเมืองพลแล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะไปถึงไหน เพราะว่าผมก็ยังไม่นอนนะครับฟังเสียงรถพี่น้องลิ้นด้วย
ไม่นอน
ก็อ่า กินกาแฟเข้าไปว่าหันแก้วหนึ่งเป็นหูซึนจังหน่อย
เป่งเนี่ย
นี่เหรอแม่เปียง น้ำเท่านี้บ่มี
นี่ โอ้ยนักไข่นกกระทา
กับบัวโป่ง แม่เป้งนี่เปลี่ยนเป็นบัวโป่งเลยวะ ขายของจังที่ก็ได้ขายดีที่พี่น้อง งานก็เบิดมือนี่ก็ได้ขายเบิดมือ เออแล้วก็มีไฟเลี้ยวอีกที่ผมจะได้ซื้อใส่ ซื้อแล้วให้เพิ่นใส่ให้เลย ไม่รู้จะเบิกได้หรือเปล่า เบิกแต่ไฟหดย้ำเลยก็ได้ โอ้เบิกก็หลายบาทแล้วนะครับพันกว่านะครับ เตรียมตัวเสียตังค์เลยกันอ่ะ ทำตัวจ่ายตังค์
เดี๋ยวไป มาบิดขายนี่
เอ้ย
มันออกมาไกล
เจ้าบ่อย่างมาเนาะเราก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ ตีเป่ากันครับท่านผู้ชม ก็สำหรับอ่าอีกคนหนึ่งที่ถามว่าผ้าใบกว้างเท่าไหร่นะครับ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ มันเนี่ยผมจำไม่ได้พี่น้องนะครับแต่ว่าต้องขอ ขอเวลาอย่างน้อย
เขาอยากกินบานาน่า
บานาน่าคืออะไร
กล้วย กล้วย
ครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอบอยู่นะครับสำหรับ คำถามนะครับ เดี๋ยวเอาเอาไว้เดี๋ยวผมไปถามเพิ่นไม่ก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตอบนะครับก็ช้าหน่อยนะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ถึงยังพ้นแม่งพื้นรถครับนี่ เรียนนี่อย่างนะบอนทางนี่แต่ความเฮาเลยนะ
แกนปูนนี่ตัวห้อยปูน
ปูนว่าแมงนี้ปูนมันต้องเป็นหางแบบของเขา อันนี้เต็มเลยดินี่เอาไหนกันปะ มันต้องเป็นปุ๋ย อืม ถ้าเป็นปุ๋ยมันเหล็กนี่ รถ เบื้องหางนะบ่บ่มีห้อยขี่ปูนเลย นะครับ รูปอ่างหมางเลย สังเกตเบื้องของผมบ่พี่น้อง <laughs> ไม่อยากเอ่ย
อ๋ออันทางเขาว่าเป็นหลุมบ่แม่น
เป็นพวดว่าเป็นแน่ๆกับแต่ว่ามันบ่ได้เป็นหอดทั้งถังเนี่ยมันเป็น อ่าตรงกลาง
เป็นอยู่แต่มันเป็นแบบนี้จ้ะมันเป็นหลุมบางหรอก
ถ้าเราไม่รุมหรอกหางเขานั่นปูนมันโอบไป <laughs> นะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมจบอยู่ไฟแดงนี่แล้วกันสวยได้ไป นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีคำพูดคำจาอะไรพูดไม่สุภาพไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ